จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ติดตามความก้าวหน้าสามโครงการพัฒนาเมืองกาฬสินธุ์เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะ นายฉลาดขามช่วงประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรค่ะร่วมไปถึงคณะเพิ่นได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการติดตามความก้าวหน้าและการตรวจสอบการก่อสร้างโครงการพัฒนาเมืองกาฬสินธุ์เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอยู่ที่พื้นที่โครงการเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำชีวัดไม้สามัคคีหมู่สิบเอ็ดค่ะตำบลเจ้าท่าอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยโครงการนี้ค่ะมีความยาว สี่ร้อยยี่สิบสาม เมตรวงเงินค่าก่อสร้างค่ะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าล้านสามแสนหกพัน บาทซึ่งได้ว่าจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดเฮงน้ำกิจเป็นผู้ดำเนินโครงการค่ะ
ต่อมาค่ะกรมโยธาธิการและผังเมืองได้บอกเลิกสัญญาว่าจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดเฮงน้ำกิจเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปัจจุบันกรมโยธาธิการและผังเมืองอยู่ระหว่างการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างโครงการเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำชีวัดใหม่สามัคคีหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลเจ้าท่าอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ความยาว สามร้อยสามสิบ เมตรในระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ อี จี พี วงเงินราคากลาง ยี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทระยะเวลาก่อสร้าง สี่ร้อยห้าสิบ มื้อซึ่งคาดว่าสิดำเนินการจัดหาผู้รับจ้างรายใหม่ได้ภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นลงพื้นที่ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการติดตามความก้าวหน้าและตรวจสอบการก่อสร้างโครงการพัฒนาเมืองกาฬสินธุ์เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมณพื้นที่โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำชีระยะที่สอง วัดลำชีศรีวนารามหมู่ที่ห้าตำบลตำบลลำชีเนาะค่ะอำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
โครงการนี้ค่ะมีความยาว สามร้อยแปดสิบห้า เมตรวงเงินค่าก่อสร้าง ห้าสิบเก้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะได้ว่าจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดเฮงน้ำกิจเป็นผู้ดำเนินโครงการต่อมากรมโยธาธิการและผังเมืองก็ได้บอกเลิกสัญญาค่ะตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปัจจุบันกรมโยธาธิการและผังเมืองได้ดำเนินการจัดเฮ็ดรูปแบบรายการจัดเฮ็ดราคากลางแล้วก็ขอบเขตงานแล้วอยู่ระหว่างการหาผู้รับจ้างรายใหม่ค่ะซึ่งคาดว่าสิหาผู้รับจ้างรายใหม่ได้ภายในเดือนกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะแล้วก็ ลงพื้นที่ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการติดตามความคืบหน้าแล้วก็ตรวจสอบการก่อสร้างโครงการพัฒนาเมืองกาฬสินธุ์เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอยู่ที่โครงการ ก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำเปล่าค่ะอยู่ที่หน้าวัดไต่โพคำ ทางทิศใต้นะคะตำบลกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะโครงการนี้มีความยาว หนึ่ง พันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เมตรค่ะ วงเงินค่าก่อสร้างอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดแสนขออภัยค่ะหนึ่งร้อยแปดล้านแปดแสนบาทนะคะ โดยได้ว่าจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดประชาพัฒน์เป็นผู้ดำเนินการค่ะ ต่อมากรมโยธาธิการและผังเมืองก็ได้บอกเลิกสัญญาห้างหุ้นส่วนจำกัดประชาพัฒน์ตั้งแต่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือกันค่ะ ปัจจุบันกรมโยธาธิการและผังเมืองก็ได้ดำเนินการจัดเฮ็ดรูปแบบรายการเฮ็ดค่ากลางค่าราคากลางเนาะค่ะขอบเขตงาน ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างหาผู้จะผู้รับจ้างรายใหม่คือกันค่ะ ซึ่งคาดว่าทั้งสองโครงการนี้ก็สิมีผู้รับจ้างรายใหม่นี่อยู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
และเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ นายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้ร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎรและคณะ เพื่อให้ข้อมูลข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการดำเนินโครงการพัฒนาเมืองกาฬสินธุ์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางและก็มาตรการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบณห้องประชุมโสมพมิตร ชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะเบ็ดเสร็จแล้ว สามสี่ โครงการนี่ก็อยู่เกือบสามร้อยล้าน สี่ร้อยล้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็กำกับดูแลติดตามกันดีๆเนาะค่ะ
ค่ะ